อืม <coughs> ขออนุโมทนา สาธุการ ที่พวกเรา ออกจากบ้านมา ไหวแม่นหยัง บ่หยังเย็นนี่ บ่อีหยังบ่อีหยัง อ่า ข้าวต้มมาบ่ลำเลียงมาเลยเอามาตักมา ตักมาฟังไป ตักมาใส่ตัวหน้าตัวหน้าเพิ่นไว้ มาบ่ มาแล้วบ่ ไปเบิ่งไป คันเว้าอย่าปาก จำไว้คันเว้าอย่าปาก คันปากอย่าเว้า คันเว้าอย่าปากคันปากอย่าเว้า เริ่มแต่พ่อแต่แม่พ่อแม่ดีฟังดีลูกเต้าเขาก็ฟังดีได้ พ่อแม่ฟังไม่ดีลูกเต้าเขาก็แซวกันได้ เพิ่นว่าเริ่มที่พ่อก่อที่แม่ แก้ที่ลูกปลูกที่ครูอาจารย์ไหว้วันพระสงฆ์ นี่เป็นหลักพัฒนาตัวเอง เริ่มที่พ่อก่อที่แม่แก้ที่ลูก ปลูกที่ครูอาจารย์ไหว้วันพระสงฆ์ เริ่มที่พ่อก่อที่แม่หมายความว่าพ่อแม่ต้องทำความดีก่อนลูกก่อนหลาน ลูกหลานไม่ดีก็ไปแก้ไปบอกที่ลูก ไม่มีเวลาบอกสอนลูกก็ไปฝากไว้ครูอาจารย์ ไปเข้าโรงเรียน ออกจากโรงเรียนแล้ว หรือยังไม่ออก ก็ไหว้วานพระสงฆ์ เอามาบวชให้พระสงฆ์ประเทศให้ฟังไปบอกไปสอน มีห้าขั้นตอน เริ่มที่พ่อก่อที่แม่แก้ที่ลูกปลูกที่ครูอาจารย์ไหว้วันพระสงฆ์ <coughs> นี่หลักการ <coughs> เป็นขั้นตอนของการพัฒนา ทำเบาๆหน่อยเด้อ เอาถ้วยใหญ่ๆเนี่ยล่ะ ถ้วยหน่อยตัวปะแต่แปะอย่ามาเด้อ
ไปบอกนาวันไปหาพระนะครับ
หืม
ไปบอกนาวันไปหาพระ
เออไปบอกไป ถ้วยน้อยๆอย่ามาเอาถ้วยใหญ่ๆ ถ้วยอีเลิงน่า อืม กายเอี่ยมโลดน่ะน่า อืม อืม ถ้วยอีเลิกอยู่ใสถ้วยไล่ข้ามอยู่ใส อืม ขันบ่มีไปซื้อเอางานกาศาสตร์บ่อึดงานกาศาสตร์ อ่า อืมเอาพละใบละใบละใบพระธรรมสังฆทานถ้วยอีเลิง ดีได้เนาะ อืม ฮอดใสละบาทนี่ ขอขอบบุญขอบคุณออกตนญาติโยม ทุกผู้ทุกคนเด้อ ที่มาปฏิบัติธรรมกรรมฐานร่วมกัน ถือว่า เอาใจใส่กัน เอา เข้าไว้เอาเข้าไว้จำไว้เด้อ เอาเข้าไว้เอาเข้าไว้ เอาหมายความว่าให้เอาใจกัน เข้าหมายความว่าให้เข้าใจกัน ไว้ให้ไว้ใจกัน เอาเข้าไว้เอาเข้าไว้ เอาใจกัน เข้าใจกัน ไว้ใจกัน ให้ซื่อสัตย์ต่อกันเอาเข้าไว้เอาเข้าไว้ บ้านเมืองเมืองฝ่ายจะสิอยู่ดีไม่แห้ง อยู่เย็นเป็นสุขเอาเข้าไว้ เอาใจกันให้เอาใจกันอย่าแตกกัน ให้เข้าใจกันอย่าทะเลาะกัน ไว้ใจกันอย่าแยกกันเอาเข้าไว้เอาเข้าไว้เอาเข้าไว้จบนี่คาถา เอาเข้าไว้เอาเข้าไว้ เอาใจกันไว้ใจกัน เข้าใจกัน โอ้พระอาจารย์สุขมาว่าเนี่ย ไปเลือกถ้วยเลือกมาเด้อบวงไม่บ่ละ บ่เอี่ยมดอกซ้ำนี่เนาะ ต้องสามรอบจะสิอิ่ม ถ้วยน้อยโพดเนาะ เอาใหญ่กว่านี้ ไปบ่จะพาไปซื้อถ้วยอีเลิง พูนงานกาศาสตร์ หลวงพ่อไปเมื่อวาน ไป เมืองกาฬสินธุ์เมื่อวานเมื่อก่อน เต็มอยู่ เพิ่นมาก่อนแล้ว กลางเต็นท์กลางหยังถ้วยบวงทวงซ้ำโอ้ หลายแท้ๆ อืม อย่าฝ่าวเด้อบาดกาว่าให้ครบซะก่อนจึงลงมือพร้อมกัน ว่าได้ว่าตามกัน อ่า เรื่องเถื่อไป แจกทั้งหน้า ทั้งหลังบ่ทันแจกทั้งหน้าตอกก่อนแล้ว อิ่มแล้ว ทั้งหลังเขาก็ตอก <laughs> บ่แม่นบ้านเฮาดอกว่าเนี่ยทางอื่น <laughs> เคยเห็นอยู่ได้ อืม นักเถื่อแจกบ่ได้ทั้งหลังทั้งหน้าบ่ทันได้แจกทั้งหลังเอี่ยมแล้ว ทั้งหน้า บ่ทันเอี่ยม นี่เพิ่นว่าบ่แม่นบ้านเฮา บ้านอื่นจักบ้านใดล่ะ นักเถื่อเพิ่นเหลือบ่พอเด้ลางเถื่อ เหลือบ่พอ มองแจกได้แต่แจกมองบ่แจกก็บ่แจก ถามว่าเป็นไดล่ะโอ้ยเหลือเหลือเยอะแยะว่าซั่น ผู้บ่ได้กินก็มี บ่แม่นบ้านเฮาดอกว่านี่ก็ได้ ทางอื่นพอดอก <coughs> เสียทองคาถาดีเด้อ <coughs> เฮาเป็นเพื่อนกัน เพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายาก เสียผ้าทอง เพื่อนกินหาง่ายก็มาซ้อมแซม มากินข้าวกินน้ำกว่านี้ ไม่ข้าวกินน้ำกว่านี้เพื่อนกินบ่อึดจังซั่น เพื่อนตายเพื่อนอยู่นำกันตลอดฮอดฟังคือเฮานี่หายาก ซอยการซอยงานกันตลอดตายเป็นก็ซอยกันตายก็ซอยกันหายาก ส่วนมากไปกินข้าวไปกินลาบงัวแล้วก็หนี บ่อึดบ่อยาก ไปกินเหล้าแล้วก็หนีกินลาบงัวแล้วก็หนี บ่ซอยการซอยงาน ผู้ที่อยู่ตลอดฮอดฟัง ฝากผีฝากไข่กันมันยาก คือเฮานี่หายากเด้ พวกเฮาหายาก <coughs> มาสู่คนสู่คน ขอบอกไว้ก่อนเทื่อหน้าเทื่อในถ้าว่า มีข่าวเข้าไปถึงก็ขอเชิญเด้อ ไปมาร่วมกัน พวกเฮาเป็นท้องแผ่นเดียวกัน ตำบลหนองบัวเป็นบัวหนองเดียวกัน ถึงไหนถึงกันพวกเฮา <coughs> ผู้เพิ่นบ่ได้มางวดนี้งวดหน้าเพิ่นก็สิมาอยู่ดอก เฮาก็ย่างไว้ ผู้บ่ได้มางวดนี้งวดหน้าก็ต้องมา ผู้มางวดนี้แล้วงวดหน้าอย่าขาด มาอีกอย่าขาดโรงเรียน นักเรียนใหญ่โรงเรียนใหญ่นักเรียนแก่ ขันนักเรียนใหญ่พ่อแม่ขาดแล้วลูกหลานก็ขาด บักลาจะขาดโรงเรียนเด้อเขาจะย้อนสอนได้แต่เจ้ายังขาดนั่นได้อิ่มแม่เขาว่า โอ้ย หน้าแตกละหันเฮาบ่ไหวบ่ไหว เขาย้อนสอนเฮา อืม จะผ้าทองผ้าสิทธิ์ข้ามก่อน อันเพื่อนกิน สิ้นทรัพย์แล้วแหนงหนี อันเพื่อนกินสิ้นทรัพย์แล้วแหนงหนี จากไปหลายหมื่นปีย่อมหาได้ ส่วนเพื่อนตายถ่ายแทนชีวาวาส ย่อมไม่อาจหาง่าย ยากแท้อีหลี ว่า จำไม่ได้ ว่า อันเพื่อนกิน อันเพื่อนกิน สิ้นทรัพย์แล้วแหนงหนี อันเพื่อนกิน สิ้นทรัพย์แล้วนายหนี แหนงหนีก็ได้แหนงนายนายแหนงนั่นล่ะ เอ้ยนายแหนงมันได้เพราะว่า อืม อันเพื่อนกิน สิ้นทรัพย์แล้ว แหนงหนี จากกันไป หลายหมื่นปี ย่อมหาได้ ส่วนเพื่อนตาย ถ่ายแทนชีวาวาส ย่อมไม่อาจหาง่าย ยากแท้อีหลี ไหวคือบ่ว่า ว่าน่าแท้แม่ อืม อืม อ่า อ่า ฮะ ไหวจะเฝ้าได้บ่ได้บ่ได้บ่ได้ บ่ได้ อย่าหาโทษแต่เพิ่นได้เพิ่นบ่ได้กินดอก อืม อ้าวว่าพร้อมกัน อันเพื่อนกินสิ้นทรัพย์แล้วแหนงหนี จากกันไปหลายหมื่นปีย่อมได้ ส่วนเพื่อนตายถ่ายแทนชีวาวาส ย่อมไม่อาจหาง่ายยากแท้อีหลี ห่วยจำได้บ่ล่ะ อืม อืม อันเพื่อนกินสิ้นทรัพย์แล้วแหนงหนี จากไปหลายหมื่นปีย่อมหาได้ ส่วนเพื่อนตายถ่ายแทนชีวาวาส ย่อมไม่อาจหาง่ายยากแท้อีหลีเห็นว่า อ่า แล้วแล้วบ่ เอาเอาอีกเอา อันเพื่อนกินสิ้นทรัพย์แล้วแหนงหนี จากไปหลายหมื่นปีย่อมหาได้ ส่วนเพื่อนตายถ่ายแทนชีวาวาส ย่อมไม่อาจหาง่ายยากแท้อีหลี ยากอีหลีเด้ หาผู้ที่มาจังสิยากอีหลี พวกคนพวกเฮาเป็นคนหาได้ยาก ซอยกันถึงได้ถึงกันฟังแต่คำว่าหนองบัวตำบลหนองบัว หนองเดียวกัน แปดหมู่บ้านหนองเดียวกัน ถึงใดถึงกัน บัวกอเดียวกัน เป็นท้องแผ่นเดียวกันได้ อาศัยได้ เสือมีเพราะป่าปกว่าว่า เสือมีเพราะป่าปก ห้วยคือบอกว่าอย่าเหลียวแต่เบิ่งหมอเขาต้มไหล ว่า อย่าเหลียวไปเท่าสวยเขาต้มไหล ว่าเด้อเสือมีเพราะป่าปก ป่ารกเพราะเสือยัง ดินเย็นเพราะหญ้าบัง หญ้ายังเพราะดินดี เอาไป คันมีเสือป่าก็หกป่าก็หลายคันป่าบ่มีเสือก็บ่อยู่ ดินบ่งามหญ้าก็บ่เขียว อืม ว่าพร้อมกัน เสือมีเพราะป่าปก ป่ารกเพราะเสือยัง ดินเย็นเพราะหญ้าบัง หญ้ายังเพราะดินดีอีก เสือมีเพราะป่าปก ป่ารกเพราะเสือยัง ดินเย็นเพราะหญ้าบัง หญ้ายังเพราะดินดี สิ่งอาศัยกัน เสืออาศัยป่าป่าอาศัยเสือ หญ้าอาศัยดินดินอาศัยหญ้า ดินเย็นงามเพราะหญ้าปก ดินงาม หญ้าก็ยั่ง ดินบ่งามหญ้าก็บ่ยั่ง ถ้อยที่ถ้อยอาศัยจึงกันและกัน หลวงพ่อก็คือกันละ <coughs> อาศัยพ่อออกแม่ออกได้ หลวงพ่อเปรียบเหมือนแห้ง พ่อออกแม่ออกเปรียบเหมือนลมมาพัดมาซอยมาสู้ สงสารแห้งบินแห้งอิดอ่อน ลมมามาซอยแห้งบินได้ก็บ่หองแล้ว เพิ่นว่า ว่าพร้อมกัน สงสารแห้งบินแห้งอิดอ่อน ลมบ่มาซอยแห้งบินได้ก็บ่หองหนึ่งสองสาม ว่าย มันคือพร้อมกันคนละเถื่อแท้ เอาไหมเอาไหมพร้อมกัน สงสารแห้งบินแห้งอิดอ่อน ลมบ่มาซอยแห้งบินได้ก็บ่หองทานเอ้ย อืม เอาหนึ่งสองสาม เออไข่อยู่บาทนี่ อ่า แล้วระบ่หั่นข้าวต้ม ฮะ คู่ระบ่ แล้วแล้ว แล้วก็ถ้วยใหญ่บ่ละหั่น
แล้วพอดี นะคู่กันพอดีบ่มีการเบิ้ล
ห้วย รอบสองแม่พยาบาล ห้วย
พอดีพอดีครับ
รอบสองรอบสอง ห้วยเอามารอบสองเด้อ อ่ากันบ่เบิด อ่าให้พร ให้พรให้พร ห้องท้องสิดอกได้ยี่ดอก ปฏิสังขายโยนิโสปินดาปาตังปฏิเสวามิ เน วัฏวายะนามาตายะนามันดานายะนาวิ สนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายะสติติ ยาปนายะ วิเหียงสุปาราติยาปรมัย ยานุกายะ ยะเตปุรานันจเวทนังอังกามินาวันจเวท นาอุปาเทสามิ ยาตลาจเมปเวสติอนาวัจตาจ สิหาโรจ ติ อ้าวลงมือฉันได้เพิ่นคือบ่มีสอนเนาะ มีสอนบ่ ไม่โอ้ยสอนมันลีอยู่นี้ สอนลีอยู่นี่ อ่าถ้วยน้อยกองขน้อยขาแม่ก็บ่จักดอกเนาะ อ่าเอาดูบัด กองขน้อยขาแม่ ผู้ใหญ่หนูเพิ่นว่า